สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูสวนสาธารณะใกล้บ้านนะคะ เรียกว่าอะไรสนามเด็กเล่นมีสวนสาธารณะด้วยสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ ซึ่งสวีเดนสนามเด็กเล่นเยอะมาก เดินไปทางไหนก็มี แต่อันนี้จะเป็น สวน สนามเด็กเล่นขนาดใหญ่นะคะ ไอ้นี่เต้าดื้อของเรา ฝั่งทางนู้นก็จะสำหรับเด็กโตนะคะ ก็เป็นปีนป่ายแล้วก็ ฝั่งทางนู้นเด็กๆเขาจะเล่นเป็นสลิงนะคะ วันนี้มีนักเรียนมา อันนี้บ้านต้นไม้มีที่ปีนป่ายนะคะ แล้วก็เป็นภูเขา เล็กๆสำหรับเด็กนักเรียน ปีนป่ายเล่น แล้วก็วันนี้มี เด็กนักเรียน เวลาที่เขาจะออกมาข้างนอกก็จะมี คุณครูมีพี่เลี้ยงออกมาเยอะเลยค่ะ มีพี่เลี้ยงก็เป็นสตาฟสีใส่เสื้อสีเขียวๆอะค่ะ นะคะ ตอนนี้ที่เห็นน่าจะมีประมาณ 5-6 คนนะ ก็จะอยู่ตามจุดตามจุด แล้วก็ก่อนจะกลับเนี่ย ที่เคยเห็นนะเขาจะเช็คชื่อว่านักเรียนครบไหม อันนี้ก็จะเป็น นักเรียนสามารถปีนป่าย เด็กๆสามารถปีนป่ายได้ มันเป็นอะไรที่แบบ ให้ความสำคัญกับเด็กมากเลยอะทุกคน คือเห็นแล้วมันมีความรู้สึกว่า คุณภาพชีวิตของเด็กๆที่นี่โอเคเลยอะทุกคน นี่เป็นสนามฟุตบอลก็ใครก็เข้าไปเล่นได้นะคะ แต่ว่าโดยปกติเขาก็ไม่แย่งกันเล่นหรอก ถ้าเป็นทีมนี้เข้า ทีมเด็กๆของทีมนี้เข้าก็ เด็กที่อื่นมาก็จะรอต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันนี้เต้าดื้อของเรานะคะ เต้าดื้อของเราพามาดูเด็กๆนะคะ ทุกคนเด็กๆที่สวีเดน อันนี้เป็นออกมาเล่นนอกโรงเรียนวันนี้วันศุกร์นะคะ คุณครูเขาก็ทำบาร์บีคิวให้เด็กๆ น่าจะเป็นบาร์บีคิวให้เด็กๆทาน นะคะ แล้วก็พ่อแม่คนอื่นๆก็ พาเด็กๆมาที่นี่กัน พอสมควรเราก็จะมาทุกวันนะคะ เพราะว่า เด็กๆที่บ้านยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ โอ้โอ มีเพื่อนๆมาเล่นแล้ว ฮัลโหล ไอตัวเล็กนี่ไม่ธรรมดาเลย <laughs> ไอตัวเล็กไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดาเลยเหรอคะ ฮะ เปิดประตูให้น้องสิ เปิดประตูให้เพื่อนหน่อย ไอตัวเล็กไม่ธรรมดาเลยนะ เห็นสาวๆแล้วสิ เห็นสาวๆแล้วสิ พี่มอริสของเรา ทางเดินนะทุกคนจะเข็นรถเข็นปั่นจักรยานเดินออกกำลังกายแบบ ตรงที่นี่สต็อกโฮล์มนะในเมืองด้วยทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบอากาศดีมากเลยอ่ะ มันเงียบสงบมัน คือมันดีอ่ะ แต่อากาศหนาวก็หนาวพอสมควรหนาวเรื่องเหมือนกันค่ะแต่ตอนนี้อากาศร้อน พามาให้เด็กๆมาดูเด็กๆเล่นฟุตบอล แถวบ้านก็จะมีอยู่สองที่ที่แบบ สองสามที่ที่แบบมีสนามฟุตบอลใหญ่ๆก็เดินไปถึงไอ้เจ้าสองตัวนี้ก็ เล่นทุกสนามเลย มาดูซิ เป็นยังไงกันบ้าง ไอ้เต้าดื้อของแม่ โอเคครับ ไหน ett två tre fyra fem ett två tre fyra fem โอเค ต้ามิโลล่ะ ต้ามิโลล่ะไปที่ไหนขับรถไปที่ไหน อ๋อฮะ โอเค ฮาย ยังมีเด็กๆมาเล่นด้วยนะคะแต่ว่าจะไม่ค่อยถ่ายหน้าให้ชัดเพราะว่าเป็นสิทธิของเด็กๆนะคะ เวลาจะถ่ายรูปหรือเวลาจะเอาลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราถ่ายติดเด็กคนอื่นไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบว่าเห็นหน้าชัดเจนอะนะแบบ ก็ต้องขออนุญาตพ่อแม่เขาก่อนนะคะถ้าจะถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะไม่ค่อยถ่ายให้เห็นแบบชัดๆนะคะ โอ้โยโยโย อะไรล่ะลูกอะไรล่ะครับ โอเคทุกคน หวังว่าทุกคนจะมีวันที่ดีนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ คุณแม่คุณพ่อที่ กำลังมีลูกในวัยซนมากนะคะ สู้ๆนะคะ